สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผมและในวันนี้เราจะเข้ามาอยู่กันในเกม Rising Kingdoms กันนะครับผม ก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบเกมเก่าแบบสร้างฐานแบบ 2D เลยมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันน่าสนใจดีนะครับผมก็เลยเอามาเล่นกันในวันนี้ โอเค single player แล้วก็ นี่เลยครับผม custom game ก็ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะปัญหาคือ ก็จะให้ระดับแบบ easy ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาความเร็วเร็วไปเลย โอเคมันก็จะมีอยู่3ฝ่ายนะผมก็จะเป็นฝ่าย คนแล้วก็ปีศาจแล้วก็คล้ายๆแบบพวกเอลฟ์ผสมออกประมาณนั้นนะครับผม โอเคเราจะมาเป็นฝ่ายแรกกันก่อนแล้วกัน สีเขียวเธอเป็นพวกเอลฟ์ต้องเหมาะกับสีเขียว โอเคไป เราเข้ามาถึงแล้วนี่ครับผม ก็จะเป็นเกมแบบสร้างฐานรบวางแผนการรบ ปัญหาก็คือมีผีเสื้อด้วยแฮะ ปัญหาคือผมยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยแล้วผมก็เอามาหยิบมาเล่นเลย ปัญหาคือเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าฐานอะไรเป็นฐานอะไรมา Plan Magic House เป็นฐานแรกไงงั้นก็ต้องสร้างก่อนอาจจะเป็นฐานไฟแล้วมั้ง โอเคมีทรัพยากรก็คือเงินนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยน้ำเหรอ โอเคมาหมุนติ้วๆเลยในการสร้างฐาน โอเคฐานแรกได้แล้ว น่าจะเป็นฐานอะไรในอัปเกรดเหรอ โอเคครับผมมาเราจะมาต่อกันเลยตอนนี้ผมก็ได้ทำการ สร้างฐานจนเหลือฐานสุดท้ายแล้วนะแต่ว่าต้องรออัปเกรดอะมันใช้30แบบแต่ดูน้ำเอาดิเพิ่มทีละ1เอง โหเล่นมาโคตรนานอะ โอเคมาเดี๋ยวก็เราจะมาสร้าง unit กันนะครับผมมาสร้างมาเลยปุ๊บ train มานี่จะเป็นการอัปเกรดนะเวลาเราคลิกที่ฐานมันก็จะมีให้อัปเกรดนะครับผมแล้วก็จะมี unit ให้สร้างอยู่ในณฐานนั้นเลยนะก็เหมือน Warcraft เลยครับผม โอเคแต่ฮีโร่ผมยังไม่เคยเจอเลยนะฮีโร่ โอ้คนเต็มเหรอ ออกมาแล้วนี่ฝูงหมาป่า unit ของเรา
Change world.
โอเคต่อไป ตรงนี้น่าจะเป็นที่อัปเกรดเดี๋ยวก่อนนี่ไง Call a Champion อันนี้ไงครับผมก็จะเป็น นี่ไงเจอแล้วนี่เจอแล้ว สร้างตัวอะไรดี เอาตัวนี้มาก่อนแล้วกันตัวสุดท้ายน่าจะโหด ดาวล้วนๆ โหต่อไปอัปเกรดใช้ไอ้นี่แล้วเนี่ยใช้ทรัพยากรน้ำอย่างเยอะเลย โอเคอัพมาก็ได้ไป อันนี้คนไม่พอ โอเคยังได้อยู่ เอาฝูงหมาป่ามาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตีข้างบนกันนะผม เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นที่ให้ยึดหรือว่ามันเป็นอะไร เราจะไปสำรวจกันนะนี่ก็คือมาเล่นแบบสดๆเลยนะครับผม โอเคได้แล้วตัวเทพ
No one understands me.
โอ้โหเป็นเทพธิดาแฮะน่าจะเป็นเอลฟ์ผสมออกอะดูจากทรงแล้ว
Leave it to us.
โอเคฝูงหมาป่าไป
Think I broke a nail.
โอเคมาเรามาตีกันเลย
You want me to play there?
ไม่รู้แฮะมันน่าจะเป็นคล้ายๆแบบ Warcraft หรือเปล่าอาจจะเป็นแบบที่มีอะไรนะพวก unit คุม ประมาณนั้น โอเคไปยึดไป โอเคเราต้องทำ Learn new skill โอเคครับผมมีการให้อัปเกรด skill ด้วยแฮะ อะไรไม่รู้เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อัพได้ก็อัปเกรดไป โอเคใช้4อ๋อนี่ไงมันใช้เหรียญข้างบนครับผม นี่เลยเหรียญข้างบนเราต้องไปฆ่าศัตรูให้ได้เยอะๆนะเราถึงจะไอ้นี่ออกมาได้ โอเคแล้วเรายึดแล้วยังไงต่อมันเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วนี่ อ๋อนี่ไงยึดแล้วก็จะมีตัวให้สร้างครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราสร้างมา สักตัวหนึ่ง โอเคออกมาแล้ว
You underestimate me.
พลธนูอ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ยแต่ดู รูปแบบเราดิรูปแบบเรามีมังกรอ่ะ เอ้ยนี่ไงมังกร โอ้น่าสนใจแฮะเราไปตีได้ปะเนี่ยเราต้องสร้างพลธนูเยอะๆแฮะ เอามาอีกสัก5ตัวแล้วกัน โอเคคนเต็มแล้ว โอเคครับผมนะต่อไปเราจะไปบู๊มังกรกันนะนี่ยังไม่เคยเจอฐานศัตรูเลยเนี่ย โอเคครับผมมารู้สึกว่าเหมือนเราจะไปตีมังกรไม่ได้แฮะเพราะเราติดกับไอเนี่ย ไอแมปเนี้ย โอเคโอ้โหมันก็มีตัวธนูเหมือนกันเลยนะเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างตัวเทพมานะอีกตัวหนึ่ง โอเคตัวนี้จะเป็นที่ยึดอีกที่หนึ่งนะ โอเคแต่เราก็ต้องทำแหละไป รู้สึกว่ามันเป็นสีเหลืองเหรอแสดงว่าศัตรูเป็นสีเหลือง โอเคสู้ไหวไหมเนี่ยเรา ไม่น่าจะไหวครับคุณผู้ชม
You want
โอเคไม่น่าจะไหวเดี๋ยวเราต้องไปเอากองทัพของเรามาก่อน โอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างกองทัพใหม่นะผมตอนนี้กองทัพเรา จบแล้วหมดแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมมาตอนนี้ผมก็ มาบุกฐานตัวร้ายแล้วนะ รู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะเล่นยากพอสมควรนะผมถ้าเกิดว่าเราเกิดไม่ทันอ่ะตัวร้ายมันก็จะ สร้างมาเยอะแยะไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวผมขอทำฐานมันให้เหลือนิดนึงก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปไอ้นี่นะ คือเล่นมานานแล้ว ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเหลือให้มันเหลือฐานคีปแล้วกัน ให้มันไปเหมือนสตาร์ทเริ่มเล่นเกมใหม่ โอเค หมดนะ เฮ้ยแล้วมันเอาตัวนี้มาได้ไงวะเนี่ย ตัวเทพมันเหรอ
This is getting old.
โอเค ไปไหนฮะไอ้หนู
You want me to play that?
เดี๋ยวเราจะไปตีมังกรกันนะผม I'm hungry โอเคนี่ตัวเทพของเราฟื้นขึ้นมาแล้ว โอเคเก็บครบ แล้วก็อัพ skill ไป เรียบร้อย ต่อไปเลยเอ้ยเราจะไปตีมังกรได้ไหมเนี่ยไอหมาป่ามันตีมังกรไม่ได้หรอกมั้ง โอเคแต่เทพเรายิงได้ครับผม โอ้เดี๋ยวเทพเราโดนโจมตี เอ้ยหมาป่ามันไม่ได้ทำมังกรนี่แต่ว่ามันยิงไอ้นี่นี่มันทำฐานมังกร โอเคตัวเทพเราสอยไป ถ้าเกิดว่าเรายึดได้เราก็จะได้สร้างมังกรใช่ไหมอ้าวไม่ทันแล้วหมาป่าตีมังกรไปแล้วเราอดสร้างมังกรแล้วปะโถ
Our tribe is fighting the enemy.
จบเลยครับผมหมาป่าเราไปตีมังกรเรียบร้อย ฐานมังกรพังอ่ะ โอ้โหจบแล้ว เอ้ยยังมีฐานเหลืองอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้โหเราต้องสร้างฐานเพิ่มอ่ะเอ้ยเราต้องสร้างคนเพิ่ม โอเคเราเหลือมังกร3ตัวมาฐานเหลืองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมได้ มากองทัพ werewolf เรามาแล้วนี่ จัดไปโจมตี มันต้องขึ้นภูเขาเหรออ๋อนี่ไงทางขึ้นอยู่นี่ จุดไหนฐานเหลืองนี่ไงมาสร้างฐานตรงนี้นี่เอง ลุย เอาตัวเทพออกมาก่อนดีกว่าไหมเนี่ยเดี๋ยวตัวเทพตายอีก
Is fighting the enemy.
โอเค เรียบร้อย เก็บ ไปพังเลยพังให้หมด
Fly like a butterfly. Fly like a butterfly.
พังก่อนที่มันจะสร้างออกมา
The enemy.
โอ้มันสร้างมาจนได้ อุ้ยตัวเทพมันมาแล้วอะไอตัวหมาป่า นี่ไงตัวเทพมันมาแล้ว
This is getting old.
ทำก่อนทำก่อนทำก่อนมันกลับแล้วมันกลับแล้ว โอเคพังให้มันพังแบบไม่มีให้มันสร้างอะไรเลยดีกว่า
Our tribe is fighting the enemy. Our tribe is fighting the enemy.
โอเค เรียบร้อย แล้วมันสร้างตัวลอยๆแบบนี้ไม่ได้ไงอ่ะในเมื่อเราก็เล่นฐานเดียวกับมันไม่ใช่เหรอเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวไปลุยฐานมาเลยแล้วกัน
Our tribe is fighting the enemy.
สร้างมาเหรอฮะ
Our tribe is fighting the enemy.
โอ้โหสร้างไว้กันทุกที่เลยนะ เจ้าหนู ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
Our tribe is
ไปโอ้โหแป๊บเดียวเองมันสร้างมาเยอะจัง โอเค ทำตัวอะไรได้บ้างเนี่ย
Fly like a
โอเคนี่ทำตัวนี้ก่อนแล้วกัน
bee.
นี่แน่ตัวเทพเหรอฮะ ตัวเทพก็ตายไป จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน โอเคตัวเทพตายไปแล้ว โอเคเราต้องไปสร้างตัวเพิ่มครับผมโอ้โหตอนนี้ทรัพยากรเราเต็มหมดเลย ไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวแล้วมั้ง โอเคไปจัดการไอ้หนู เหลืออยู่ฐานเดียวแล้วใช่ไหม เป็นเกมที่เล่นนานพอสมควรนะเนี่ย โอเคทำไปเลยทำไปเลย มาปิดฉากกันครับผมมากองทัพเสริมเรามาแล้วนี่ เอลยักษ์ ฮันเตอร์นักล่าไปเลย มาแล้ว จัดมามันก็เหลืออยู่ฐานเดียวนี่แหละ แต่ว่าฐานนี้มันถึกชะมัดเลย ต้องเอาเอลมาช่วยนี่เนี่ยปาไปปาไป ปับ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  โหดูดิ มันโอ้โหเลือด 15,000ยิ่งกว่า Warcraft อีกมั้ง Warcraft creep แค่ 4,000 เองเลือดอะ นี่เลือด 15,000 เลยเหรอ โอเคจบแล้วครับผมคุณผู้ชมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม